สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิงตาเกี่ยวหญ้า หมองตาเกี่ยวหญ้ามื้อนี้กะ รู้สึกว่าแดดร้อนแน่ เกี่ยวตะเว้น ค่ำมาย่านฝนตกก็เลยเกี่ยวตะเว้นก็ร้อน มื้อนี้กะสิมีสมาชิกมาเกี่ยวซอยอีกคนหนึ่ง วันหยุดลูกสาวออกมาเกี่ยวซอย หมาทางอื่นมาสะไดบุญ เสียง กัดกันอยู่หมา ท่านได้ออกไปเบิ่ง หญ้ากะงามงามดอก ตัดเพื่อลุงซับน้ำ ยามมื้อแลงกะสิขนหญ้าไปส่งลุงซับ สร้างของตาอีกเสือกหนึ่ง ฝากเพิ่นเลี้ยงไว้เทิงปางพุ่นละ เลี้ยงง่าย ลุงซับ ผู้ใดก็เลี้ยงได้ก็เลยฝากไผไว้ก็ได้ เกี่ยวหลายกอง หญ้าปลูกเองจ้าก็เลยงามนี่ งามแน่ถือฝน แต่ฝนก็ตกแห้ง ก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นใหญ่แล้วฝนจัง ตกใส่แห้ง
มาเกี่ยวหญ้างามๆเด้อ
ตาว่ามาเกี่ยวหญ้างามๆเด้อว่าสั่น
ฮ้อนดีนำ
ฮ้อนดี ฮ้อนก็ดีหนาวก็ดี อันใดก็ดีเบิดว่าสั่นตาว่า เกี่ยวตำๆว่าสั่นตาว่า เกี่ยวตำๆไว้ ยามมันปงก็สิปงงามขึ้น คันเกี่ยวสูงก็บ่งาม เกี่ยวแล้วๆตาก็สิไปนั่งปอกอยู่ฮ่ม อีกจักหน่อยก็สิ เอารถมาเข็นออกไป ปอกอยู่ฮ่ม ชีวิตประจำวันของควาญชรา ออกจากเกี่ยวหญ้ากะขี่ช้างกินหญ้า ออกจากขี่ช้างกินหญ้ากะมาเกี่ยวหญ้า หลังจากที่เกี่ยวแล้วแบกมา บัดนี้ก็มานั่งปอก นั่งปอกงามๆไว้ให้เพิ่นกิน วิถีควาญชรา เวียกก็มีส่ำนี้ เกี่ยวหญ้าแล้วก็ ปอกหญ้า ปอกหญ้าแล้วก็ขี่ช้างกินหญ้า เฮ็ดไปเฮ็ดมาอยู่นี่ล่ะ ต้องมานั่งปอกงามๆ คุณนายก็ยืนวีหูแวบแวบถ้ากิน ปอกเร็วๆเด้อพ่อ ปอกงามๆพร้อม ปอกบ่งามบ่กินเด้ เพิ่นว่า ยืนกำกับการแสดงอยู่ข้างหลังพ่อ อารมณ์ดีวีหูวาบวาบ มีความสุขหลาย หญ้าอันใดบ่แซ่บ วีขึ้นหัวไว มันนั่งปอกงามๆ จั่งหอบไปให้เพิ่นกิน ลำก็สิไว้ปลูก ยอดงามๆก็สิไว้ให้เพิ่นกิน
ผู้ใดอยากได้พันธุ์หญ้าก็มาเอาเด้อ
ผู้ใดอยากได้พันธุ์หญ้ามาเอาเด้อ ตาว่าเบิดหม่องปลูกแล้ว แต่ว่าพันธุ์หญ้างามงาม บ่ได้ซื้อได้ขายดอก ผู้ใดอยากได้มาปลูก ไปปลูก มาเอาเลย มีแต่ลำงามๆเลย ตาเบิดหม่องปลูกแล้ว ปลูกเต็มไปเบิดแล้ว ยายเตี้ยว่าเฮ็ดเร็วๆกว่านั้นแน่ เฮ็ดอีหยังช้าบ่ทันกิน ว่ะ มายืนวี่หูวาบวาบ เนี่ยก็แม่นบุญรอด มาเลี้ยงช้าง มื้อใดก็มา มาเฝ้าช้าง เฮ้ย เป็นไข้หวัดนกหรอกสิมึง จาม
จ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ซอยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจ คนเฒ่าเลี้ยงช้างนี่เด้อจ้าช่อง วิถีควาญชราค่ะ สวัสดีค่ะ